สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน คือนางจังซี่ว่าติพี่น้อง ขออภัยด้วยที่บ่สุภาพ หนาวขาค่ะ <laughs> หนาวขาก็เลยสุบขาไว้จังซี่ อันเว้าเรื่องว่าข่อยเป็นคนผู้ฮ้าย ข่อยก็บ่ได้จดทะเบียนสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ ผัวข่อยบ่ได้มีมูล แต่ว่าผัวข่อยก็มีเงินบำนาญให้อยู่เนาะจ้ะเนาะ แม่นเพิ่นตุยเนาะ ข่อยอายุบ่ทันครบเกษียณ เอ้ย ข่อยอายุบ่ทันได้ครบฮอดไอ้ได้บำนาญก็ซ่าง แต่ว่าลูกข่อยก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ผ่านกฎไปเรื่อยๆ แต่เพิ่นก็บ่ได้อยากให้หมู่ตุยดอกหว่า แม่นบ่ มันก็เป็นผลประโยชน์เอื้อกันเนาะ การจะมีผัวสักคนน่ะ มันก็ต้องหนึ่ง บ่ซอยได้เรื่องทรัพย์สินก็ซอยได้เรื่องเอกสารใดๆ แม่นบ่พี่น้อง และอีกเหตุผลประการหนึ่งนะคะ เฮาอยู่เมืองนอก เฮาต้องมีคนซัพพอร์ตตั๊วพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องเอกสารหรือเรื่องหยังก็ซ่างเนาะ แล้วสโลวีเนียเป็นประเทศที่ไม่มีวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ไม่มีฟิยองเซ่วีซ่านะ มีแต่เฮ็ดงานหรือว่าแต่งงานไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่งั้นก็วีซ่านักลงนักเรียน เฮาชราปานนี้เฮาก็บ่แม่นนักเรียนละเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมีผัวเป็นของเจ้าของ แม่นบ่ ก็เลยต้องจดทะเบียนสมรสนะคะ บ่แม่นว่าโอ้ย คว้าได้บักใดก็สิเอามาจดทะเบียนสมรสได้ มันก็บ่แม่นเด้พี่น้อง ยามสิปะกันน่ะมันยากตั๊ว มันยากคือหยังนี่ แม่นบ่ ยิ่งคนที่แบบว่า มีแต่ฮาราม มีแต่ฮาราม ไว้ม่วนเฉยๆ น่ะ โอ้ย ส่ำม่วนน่ะบ่ มันสิอึดสิอยากเนาะ ไปรอเอา มันสิยาก อันข่อยเคยมีเพื่อน ผู้บ่าวเก่าข่อย ผู้บ่าวเก่าข่อยเป็นคนเบลเยียมเนาะ สมัยตะกี้ ลาวว่า โอ้ย เลยามึงเป็นชะนีน่ะ มึงโชคดีคือหยังนี่ ลาวว่า อยากยามใดก็ได้กินฟรีพร้อม ลาวว่า ฉันเป็นผู้ชายนั้นบ่แม่นเด้ ลาวว่า ต้องเสียเงินตั๊วค่อยสิได้กิน ลาวว่า เธอเป็นชะนีนั่น โอ้ย เธอเลิศ ลาวว่าจั่งซี้ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ เห็นข่อยผู้ฮ้ายปานนี้ เขาบ่ได้จดทะเบียนสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ บ่ได้อยากเอาชนะไผโดยการจดทะเบียนนะคะ ไม่ได้อยากเอาชนะผัวเก่าด้วยการจดทะเบียนนะคะ ข่อยก็เคยมีผัวเก่านะจ๊ะ เห็นผู้ฮ้ายก็ไม่เคยโสดนะคะ บ่ได้แล่นตามละจดทะเบียนเอาโลดเด้ข่อยนั่น ข่อยก็พิจารณาซ่อมอยู่หน่อยนึงเด้อ เห็นว่า เนาะ แต่ว่ามันสิว่าแต่อัน ถามว่าผู้ชายมีความเสี่ยงบ่ ก็สิมีความเสี่ยงอยู่เด้พี่น้อง เกิดเฮาเป็นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเนาะ ในฐานะคู่สมรสหรือเปล่า แต่ก็คงไม่หรอกมั้ง แต่ว่าก็บ่แน่ ขนาดระดับผู้ใหญ่ระดับประเทศเพิ่นยังได้ทำการหย่าร้างกัน แม่นบ่ เพื่อผลทางกฎหมาย อันนี้เว้าทั่วไปเด้ บ่ได้เจาะจงไผเด้นี่ เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆ นี่นะคะ คอนเทนต์มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ นี่แหละจ้า ก็ว่างเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เลยมาเว้า บ่ได้เว้าพื้นไผจ้า เว้าพื้นเจ้าของ มื้อนี้เว้าพื้นเจ้าของนี่ล่ะ เกิดเป็นผู้ แม่นผู้ฮ้ายปานนี้ก็เลือกอยู่จักหน่อยจ้า เลือกผู้สิมาเกื้อมากูลเฮาพู้นแหละเนาะ ผู้สิพานำเฮ็ดพาสร้างพู้นแหละเนาะ ถึงผัวข้อยสิชราแล้ว แต่ลาวก็มีผลประโยชน์เรื่องเอกสารนู่นนั่นนี่ให้ข้อยอยู่เด้ ข้อยบ่ได้เคยต้องออกหน้าไปเฮ็ดเองเด้ เออ ผัวข้อยก็ฉลาดชนิดหนึ่งอยู่ คือว่าแหละเนาะ ผัวไผผัวมัน มักไผมักมันก็ว่าบ่ได้ แต่มาเว้าสู่ฟังซื่อๆล่ะจ้ะ <laughs> เว้าไปตามประสากว่าสิม่มมื้อพี่น้องเอ้ย ก็สิไปอาบน้ำทำมาหากินทำงานตั๋ว ก็สิว่าเนาะ โอ้ย เลีย เกิดเป็นมื้อมึงมีแต่นั่งเว้าพื้นเขาเนาะ โอ้ย ก็ชีวิตคนว่างงานอยู่บ่ บ่ว่างดอกจ้า บ่ว่างดอกจ้า แต่หังเจียดเวลาได้ สามารถ manage ได้นะคะ ผู้ลางคนก็ โอ๊ย บ่สร้างหยัง ซุมเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศบ่สร้างหยัง จอบเว้าแต่พื้นคน แหม ผู้ใดมันสิบ่เว้า ผู้ใดมันสิบ่เว้า มักทั้งนั้นล่ะ ยิ่งว่าฉันไม่นี่นะ ไม่สนใจเรื่องของใครนั้น โตดีเลยจ้ะ ส่องแม่งทุกโพสต์ค่ะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกัน เว้าแล้วก็ไป พี่น้อง ทำมาหากินต่อไปนะคะ พูดเฉยๆนะ พูดเรื่องตัวเองนะ บ๊ายบาย